สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม World War Heroes นะครับเกมมือถือในยุคสงครามโลกนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เคยแนะนำกันไปแล้วแหละมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเกมใหม่มาแนะนำแล้วก็เกมแนวสงครามโลกคนก็ขอให้มาแนะนำค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยหยิบเกมนี้มาแล้วกันนะครับพอดีมีคนบอกว่ามันเพิ่งอัปเดตด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเกมน่าเล่นขึ้นรู้สึกว่าเขาจะเอาระบบค่าความเสียหายของตัวปืนออกไปแล้วนะครับตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นการเพิ่ม skin ปืนพวกกุญจงพวกกุญแจอะไรแบบนี้เข้ามาภายในเกมนะครับแก้ bug นู่นนี่นั่นอีกแล้วนะครับก็ทำระบบ matching ของตัวเกมให้ดียิ่งขึ้นนะแล้วก็ระบบเช่าปืนฟรีอะไรแบบนี้ที่ทำให้ตัวเกมแบบ ดูแบบน่าสนใจขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงก่อนๆนี้รู้สึกว่าต้องเปย์หรือว่าอะไรเยอะๆนะครับถึงปืนจะได้ปืนดีๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเราไปดูบรรยากาศในเกมกันนะครับตอนนี้ไปที่ทางขวาตรงนี้ก่อนนะครับไปที่ Custom Mode ก่อนเนาะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ map มันจะมีค่อนข้างเยอะนะคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะเออ map มีค่อนข้างเยอะเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ดูดิอ่า คือโหมดการเล่นหลักๆนะครับก็ Battle เลยก็ได้นะครับ Battle เลยก็คือแบบระบบจับคู่ห้องให้อัตโนมัตินะครับใครที่ชอบเออแนวสงครามโลกนะครับผมว่าเกมนี้ก็น่าจะเคยเล่นกันนะ อันนี้จะเป็น map แรกนะครับที่คุ้นเคยกันดีนะครับแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันจริงนะครับว่าตอนนี้มันจะดีสักแค่ไหนเชียวผมไม่ได้ตามมานานแล้วอะ่ะเออ แต่ผมว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดแล้วนะไอแนวสงครามโลกอะ่ะเป็น เอฟ พี เอส ด้วย เป็นไปได้ไงผมไม่ได้เยงเป็นไปได้ไง เอาใหม่ครับผม <laughs> เล่น เอฟ พี เอส ทีไรนี่แบบแย่เลยนะครับแย่เลย เอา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  เอาเอา เอาเอาเอา เอาเอาเอาระเบิดไปเกณฑ์ เอาเอาทำอะไรลูกเพ่ทำอะไรทำอะไร เกลือนไปเด้ โอ้โห บอกแล้วไงอย่าให้ผมเอาจริง ก็โม้ไปนี่ครับเพิ่งยิงเขาได้สองตัว <laughs> เออ โม้ไปนั่นนะโม้ไปเรื่อยนะ มาตัวแรกเปิดฉากก็ตายซะละ จัดไปครับ คือหลักๆก็จะให้ดูบรรยากาศในเกมนะเพราะว่าไอแนวสงครามโลกดีๆนะครับหรือ World War Two นะครับไม่ค่อยมีนะ มีน้อยมากนะครับ อืม ว่าไง โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ปืนสู้ไม่ได้ระเบิดเคลี้ยงมันนะครับเคลี้ยงกันไป เคลี้ยงกันเข้าไป อยู่ไหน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  อยู่ไซอยู่ไซ นั่นครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา โอ้โหมาสองด้วยนะ แย่แย่แย่ ผมไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ปืนอื่นเลยนะครับ ลองเปลี่ยนดูมาดีไหมเอ่ย อ่ะลูกซองมาบ้างนะครับ เอาเด เอาระเบิดมาให้ผมอะระเบิดควันเหรอ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> ผมเนี่ยเรียบร้อยนะ เออ คือเล่นแนวนี้ทีไรนะต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะครับ <laughs> แย่เฮ้ยแย่เฮ้ย เอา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 ยืนยืนงงทำอะไรยืนงงทำอะไร เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน เอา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 ลูกซองเหรอจ้าลูกซองเหรอจ้า
Ich muss nachladen!
<coughs> ขอปกครองตรงนี้หน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ยสิบสิบเท่ากันเลยเนาะ สิบสิบเท่ากันเลย เอาโดนระเบิดไปซะแล้วผมนี่ เรียบร้อยเลย ชื่อ player เหมือนกันนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ละ <laughs> เบสนะครับผมว่าผมไม่น่าจะได้นะในจุดๆนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคือผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับยังเป็นชื่อแค่ player เดี๋ยวดูตรงสกอร์ตรงนี้นะครับคะแนนนะ นี่ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นี่ครับถ้าไม่ใช่ผมอ่าเดี๋ยวเราไปดู map อื่นกันดีกว่านี่เขาแบบเปลี่ยน map ให้แล้วนะแบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะคือตัวเกมมันพัฒนาหรืออัปเดตมาตลอดนะผมก็ไม่ได้ตามเกมนี้นานแล้วเมื่อก่อนอะยังพอตามมาให้ได้นะครับ แต่ช่วงหลังๆก็แนะนำเกมใหม่ๆมากกว่านะครับอัปเดตก็จะตามเป็นแค่บางเกมเท่านั้นเนาะ เช่ ชื่อผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น player เฉยผมคงดูชื่อไม่ผิดนะ อ่า มาเด้ อยู่ข้างในครับ อ้าว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
Achtung, Granate!
มาดิ เอาเด้ เอาเด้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 โอ้ยปืนหมดลูกกระสุน เออหืออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู map นี้กันบ้างนะครับ map นี้ผมไม่เคยเล่นนะก็จะ preview ให้ชมคร่าวๆหลายๆคนอาจจะเคยเล่นแล้วแหละคือตัวเกมมันอัปเดตระบบมากกว่านะครับตัว map ไม่ได้อัปเดตนะ แต่มันก็คุ้นๆนะครับหรือว่าคลับคล้ายคลับคาเหมือนจะเป็น map เก่าเหมือนกันเฮ้ย คือมันปรับตัวไอ้ตรงหน้าไอ้เนี่ยนะครับ หน้า map ใหม่อ่ะคุ้นๆเหมือน map เก่าเลย แต่ว่าปรับปรุงใหม่อะไรแบบนี้นะ map ตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดตัวมาแรกๆนะ คลับคล้ายคลับคาผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ ว่าไงน้องหนูว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไงว่าไงเจอระบบ auto พี่หน่อย ว่าไงว่าไงว่าไงครับผมโยกไปเลยโยกไปเลยมันยิง auto ไง <laughs> โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก เราไปบวกกับเขาหน่อยนะครับไปบวกกับเขาหน่อยไม่มีระบบค่าความเสียหายของปืนอะไรแบบนี้นะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยใช่ไหมครับหลายๆคนที่เบื่อการซ่อมปืนนะ สำหรับ World War Hero นะจ๊ะ เฮ้ยมีแต่ฝั่งผมหรือไงคนเนี่ย มันครับผมมาเลี้ยวมาเลี้ยว หูวิ่งเลยนะ <laughs> หูวิ่งเลยนะ เอ่อ
Magazin leer, lade nach.
อยู่ในนี้แน่เลย เขาอยู่ในนี้กันใช่หรือเปล่าเอ่ย นี่ไง พี่ไม่ดูหลังเลยล่ะเออ ไม่ดูหลังเลยล่ะ มันมีคนเดียวเหรอ ว่าไงลูกเพ่ ว่าไง ว่าไง ว่าไงว่าไงเอ้าโดนระเบิดตาย <laughs> ไปว่างงว่าไงกับเขานะครับยิงเขาไม่ตายด้วยนะ <laughs> ตายตัวแรกซะละ ผมก็จะพรีวิวให้ดูคร่าวๆสามแมตช์นะครับว่าจริงๆตัวเกมน่าเล่นนะน่าเล่นมากนะครับผมว่า น่าจะเป็นแนวสงครามโลกที่น่าเล่นที่สุดณตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปอันนี้ในความคิดผมนะ แนว World War Hero หรือว่าไม่ใช่สิ World War ทู เออมา World War Hero อะไรมันชื่อเกม มีใครเข้ามาบอ อ๋อมีแต่เพื่อนผม มีแต่เพื่อนผม เอาเอาว่าไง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  โอ้โห เลือดเราหาพยาบาลด่วนๆเลยพยาบาลด่วนๆเลย พยาบาลอยู่ไส จะแย่เอานะครับไม่เจอพยาบาลนี่จะแย่เอานะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้เปิดกราฟิกแบบสุดๆเลยนะครับในเกมตอนนี้
Кончился магазин! Перезаряжаю! Перезаряжаюсь!
อือหือ เอฟเฟกต์โคตรลังการเลยโอ้โหสองตัวเลยเหรอ โอ้โหจะไปหลบทางไหนดิ <laughs> เออเอาเป็นว่าผมก็ให้ชมบรรยากาศ gameplay คร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเมนูสักเล็กน้อยแล้วกันสำหรับใครที่แบบเออไม่เคยเล่นจริงนะผมว่าไม่น่าจะมีนะ หรือใครที่เคยเล่นในเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับตอนนี้เวอร์ชั่นใหม่แล้วตัวเกมน่าเล่นขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวสงครามโลกจริงๆนะครับ ก็ถือว่าระบบปรับอะไรมาค่อนข้างดีนะใน patch อัปเดตล่าสุดตรงนี้ นะก็ลองกลับมาเล่นดูนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะผมไม่มีเกมแนะนำด้วยนะครับแล้วเกมนี้เป็นเกมที่อัปเดตเข้ามาเล่นสำหรับใครที่อยากตั้งเป็นภาษาไทยนะครับมาที่ setting ขีดสามขีดด้านซ้ายบนเนาะ setting นะครับแล้วก็ภาษาตรงนี้มีภาษาไทยให้ตั้งนะครับมีภาษาค่อนข้างเยอะแล้วก็กราฟิกนะครับใครอยากปรับแบบ สูงสุดก็สามารถปรับแต่งได้นะครับเป็น High Ultra Ultra High อะไรแบบนี้หรือมือถือไม่ไหวก็มีปรับ low ปรับ low ภาพก็ยังสวยนะครับเกมนี้แล้วก็ใครที่รำคาญการยิงแบบ auto นะครับเราก็สามารถปิดได้ตรงนี้ นี่ครับ auto shoot ตรงนี้เลยระบบช่วยเล็งจะปิดก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกอะไรยังไงนะครับ เนาะ แล้วก็มีระบบอื่นๆภายในเกมนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็มีเกี่ยวกับปืนต่างๆสามารถอัพกงอัปเกรดได้ระบบเช่าปืนนะครับมีฟรีด้วยนะฟรีเช่านะครับแล้วก็คือแค่กดดูโฆษณาเท่านั้นนะเออปืนปลดล็อกตามเลเวลมีปืนโน่นปืนนี่เยอะแยะนะผมเปิดให้ดูแค่คร่าวๆเฉยๆนะครับลูกซองเดียวโหมดการเล่นก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็น Team Deathmatch Hardcore Custom Game นะครับจริงๆเมื่อก่อนรู้สึกว่าโหมดเกมมันจะเยอะกว่านี้นะแล้วเหมือนตอนนี้เขาแบบปรับให้มันน้อยลงหรือเปล่า เนี่ย Deathmatch ตอนนี้ก็มี Team Deathmatch กับ Deathmatch ที่เป็นแบบคล้ายๆ Free for All อะครับ เนาะก็แนะนำไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ